ครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับ VMOHAHA คนเดิมครับ และคลิปในวันนี้ ก็จะมาทำประวัติข้อมูลตัวละคร V อย่างมันได้โดนกันนะครับ และ ซีรีส์นี้ต้นฉบับมาจาก ช่องของคิสอย่าลืมไปดูต้นฉบับกันด้วย และเข้าสู่เนื้อหาภายในวิดีโอได้ V หรือชื่อเต็มอย่าง Serial Destination V ที่เธอถูกสร้างมาคือโลก เจ้าของที่ผลิตคือบริษัท เจ ซี Jensen โดยที่ทีมของเธอจะได้รับภารกิจให้มากำจัดโดรนคนงานที่อยู่บนดาวคอปเปอร์ไนน์โดยที่เธอจะมีเพื่อนคือ J หรือ Serial Destination J ที่เป็นหัวหน้ากับ N หรือ Serial Destination N ลักษณะนิสัยของ V เนี่ย หลังจากที่เธอฆ่าโดรนคนงานโดรนนั้นๆ เธอมักจะหัวเราะออกมาหลังจากที่เธอฆ่าโดรนคนงาน มันจะทำให้เธอดูเหมือนกับว่า เธอน่ะเป็นโรคจิต แต่จริงๆแล้วเธอน่ะเป็นห่วงเอ็นมาก รู้ได้จากตอนที่ สอง ที่เธอตัดโซ่ทิ้งไปแทนที่เธอจะหนี แต่เธอยังอยู่ปรับความเข้าใจกับเอ็นหลังจากที่เอ็นกลับมา และ เธอยังชอบที่จะดูแลเอ็นกับอูซี่ด้วย วงเล็บข้อมูลตรงจุดนี้มาจากวิกิสามารถเชื่อได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ V เนี่ย ตอนที่เธอยังเป็นโดรนคนงาน เธอจะมีดวงตาที่เป็นสีขาวนีออน หลังจากที่เธอถูก Absolute Solver ดัดแปลง ให้กลายเป็น Disassembly Drone เธอจะมีดวงตาสีเหลืองนีออน หลังจากที่เธอออกล่าโดรนแรงงาน ตาของเธอจะเป็นแบบนี้ สีแล้วก็เป็นสีเหลืองนีออน และส่วนหางของเธอก็จะประยุกต์กดนาไนท์และส่วนมือของเธอ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรบ้างก็จะข้ามไปเลยนะ และเสื้อของเธอที่เธอใส่จะมีทั้งหมดสี่ชุดดังนี้ หนึ่ง ชุดปกติหรือชุดทำงาน สอง ชุดงานพรอม สาม ชุดแคมปิ้ง สี่ ชุดตอนที่เธอยังเป็นโดรนคนงาน ตอนที่เธอปรากฏทั้งหมด V เนี่ย เธอจะโผล่ออกมาทุกตอนและยังเคยทำให้คนดูใจหายที่ตอนที่หกรวมถึงผมด้วยนะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ V V เนี่ย เธอเคยไม่ชอบอูซี่มาก่อน และ เธอยังเคยเป็นหวานใจของเอ็นด้วย และเธอยังชอบเป่าฟองสบู่อีกด้วยนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับประวัติของ V ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำประวัติตัวไหนอีกก็บอกด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับ สำหรับคลิปหน้าผมอาจจะมา cast เกมกับช่องซุปวอสิบสองนะครับ และสำหรับตอนนี้ก็สามารถจบคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ